นิมนต์ปรารภ
ขอบคุณ
ปัญหาใหม่ครับ
ครับก็ขอต่ออีกนิดหนึ่งก็จะ ขออนุญาตเรียน ท่านมหา โดยเฉพาะเรื่องในใน หนังสือ ปาราชิกสี่นี่ก็หน้าสุดท้ายเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหน้าสี่สิบแปดเรื่องปาราชิกยี่สิบสี่ประเภทนี้ขอความกรุณาอธิบาย
ครับ ขอโอกาสนะครับเวลาหมดก่อนนะครับจริงๆตั้งใจจะอธิบายเหมือนกันนะครับใครเอาปาราชิกมานะครับหนังสือปาราชิกสี่เปิดไปหน้าที่สี่สิบแปดนะครับ หน้าที่สี่สิบแปด ปาราชิกยี่สิบสี่ประเภท คือปาราชิกที่โดยพิสดารนะครับโดยทุกแห่งในพระวินัยปิฎกแล้วเนี่ย ไม่ได้มีแค่สี่ข้อที่เราเรียนไปเมื่อตอนบ่ายเท่านั้นนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่ประเภท นับยังไงครับ นับของภิกษุสี่ข้อ นะคือข้อ เมถุนธรรมข้ออทินนาทานข้อมนุสวิกหะฆ่ามนุษย์ข้ออุตริมนุสธรรมใช่ไหมครับสี่ข้อแล้ว แล้วก็นับของภิกษุณีที่ไม่เกี่ยวกับภิกษุอีกสี่ข้อ คือภิกษุณีเนี่ยจะมีปาราชิกทั้งหมดแปดข้อนะครับภิกษุณีนะมีปาราชิกทั้งหมดแปดข้อนะครับมากกว่าเราสี่ข้อ แต่ที่นับแค่สี่เพราะว่าอีกสี่ข้อซ้ำกัน ภิกษุณีก็มีข้อห้ามเสพเมถุนเป็นต้นเหมือนกันนะครับ
เหมือนของภิกษุ
นะครับ
เหมือนของภิกษุสี่ข้อ
อ่าเหมือนของภิกษุสี่ข้อนะครับแล้วก็ต่างจากภิกษุอีกสี่ข้อต่างจากภิกษุสี่ข้อคืออะไรหนึ่งนะครับคู่เรื่องอุปชานุมันดริกานะครับคือ การที่ไปยินดีให้ชายนะครับโหนี่อาจารย์อธิบายเหมาะกว่าไหมครับ อาจารย์ท่องได้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายภิกษุณีสี่ข้อเท่าไหร่ครับ ขอขอโอกาสนะครับอันนี้มนต์
เกี่ยวกับ ขอโอกาส ตอบปัญหานะครับเกี่ยวกับ ปราชิกของภิกษุณีเนี่ย ก็มีการ ยินดีในการลูบคลำนะครับของชายผู้มีความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุณีเนี่ย มีความกำหนัดแล้วก็ ผู้ชายบุรุษเนี่ยมาลูบคลำ เป็น หน้าอกแบบนี้นะ นะ ก็เป็นอาบัติปราชิกนะครับถ้าเกิดยินดีการลูบคลำนั้น อันนี้ก็ ข้อหนึ่งนะครับที่ต่างจากพระภิกษุ ซึ่งจะต่างจากพระภิกษุ ตรงข้ออาบัติสังฆาทิเศษนะครับที่มีความเกี่ยวเนื่องกันถ้าหากว่าเป็นพระเนี่ย เกิดมีความกำหนัดในการเคล้าคลึงกาย มีผู้หญิงมาลูบหน้าอกเหมือนกัน แต่พระภิกษุก็เฉยยินดีอยู่แต่ว่าไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว โต้ตอบรับรู้สัมผัสนั้นเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่เป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ว่าถ้าเป็นภิกษุณีเนี่ย ต่างกันนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้ขยับแต่ยินดีเนี่ยเป็นอาบัติปาราชิก อาบัติหนักเลยทีเดียวนะครับ และผู้ที่ต้องอาบัติปาราชิกแล้วนะครับภิกษุณีที่ต้องอาบัติปาราชิกถ้าหากว่ามี ภิกษุณีรู้แล้วก็ปกปิดไม่บอกนะครับ ก็จะเป็นอาบัติปาราชิกอีกได้เหมือนกัน แล้วก็ประพฤติ ตาม ผู้ที่ต้องอาบัติปาราชิกนะครับ เนี่ย
ผู้ถูกสงฆ์ยกวัดครับ เพื่อถามผู้ถูกสงฆ์ยกวัด
ผู้ถูกสงฆ์ยกวัด
ด้วยอำนาจการถือทิฏฐิที่ไม่ดี
ผู้ประพฤติตามภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกวัดด้วยอำนาจของ ไม่สละคืน
ทิฏฐิ
ทิฏฐินะครับก็ต้องอาบัติปาราชิก และในข้อสุดท้ายนะครับก็มีการ ยินดีนะครับ ในการเคล้าคลึงกายในการจับมือในการจับชายสังคติของบุรุษ ผู้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับยืนอยู่ ร่วมในหัตถบาทของบุรุษยืนเจรจาในหัตถบาท นั้นแล้วก็ไปในที่นัดหมายแล้วก็ยินดีการมาของบุรุษ เข้าไปสู่โอกาสที่วัตถุบางอย่างกำบังไว้แล้วก็ยืนน้อมกายเข้าไปเพื่อประโยชน์
ไม่เสีย
ที่จะ
เอาไปท่องเลย
เสพอสัทธรรมนะครับที่จะเสนออสัทธรรมคือการเคล้าคลึงกาย
ถ้าไม่ใหญ่ก็ต้อง
ถ้าหากว่าครบแปดอย่างนี้ก็เป็นอาบัติปาราชิกสำหรับภิกษุณีนะครับ
เยอะ
อันนี้ก็เสริมเกี่ยวกับปาราชิกพิเศษของภิกษุณี
ก็การนะต่อนะครับกำหนดได้นะครับปาราชิกภิกษุณีที่ไม่ซ้ำภิกษุมีสี่นะครับหนึ่งยินดีการเข้าเครื่องกายของบุรุษสองก็รู้ว่าภิกษุณีอื่นเป็นปาราชิกแล้วก็ปกปิดเอาไว้ สามไปพฤติตามภิกษุผู้ถูกยกวัด สี่ก็ทำสิ่งแปดอย่างนะมีการยินดีในการจับมือเป็นต้นนะครับมีการเป็น ยินดีให้ชายมาจับชายสังฆาฏิเป็นต้นนะครับคือข้อสี่เนี่ย แปดอย่างในต้องทำครบทั้งแปดถึงจะเป็นนะครับ นะครบทั้งแปดอย่างถึงจะเป็นปาราชิก เนี่ยสี่ข้อเหล่านี้นะครับภิกษุไม่มีนะครับภิกษุไม่มีฉะนั้นจึงนับที่ไม่ซ้ำกับภิกษุแค่สี่ข้อนะครับ รวมเป็นปาราชิกแปดนะคือของภิกษุสี่ของภิกษุณีที่ไม่เกี่ยวกับภิกษุอีกสี่นะครับต่อมาแล้วก็ปาราชิกของอภัพพบุคคลสิบเอ็ดจำพวกนะครับมีมันดอกเป็นต้นเรื่องนี้นี่คิดว่าอาจารย์นพพรนะครับนั่นน่าจะอธิบายให้ฟังในตอนอุปสมบทนะครับแต่พูดให้ฟังเลยก็ได้นะครับ คือเป็นจำพวกคืออะไรนะครับหนึ่งบันเดาะสองเถยยะสังวาสสาม เดรัจฉานใช่ไหมครับพอช่วยผมหน่อยนะอ่าสามเดรัจฉานสี่ผู้เข้ารีดเดรัจฉีนะครับห้า ผู้ฆ่ามารดาหกผู้ฆ่าบิดาเจ็ดผู้ฆ่าพระอรหันต์แปดผู้ทำ อะไรก่อนสังฆเพศก่อนไหม ผู้ทำโลหิตุบาทนะครับเก้าผู้ทำสังฆเพศนะครับโอ้โหทำไมไม่ครบไว้ อ๋อข้ามไปอันหนึ่ง นะครับ มีภิกษุณีทูสกะด้วยผู้ข่มขืนภิกษุณีนะครับสุดท้ายก็คืออุปโตพิยชนก ผู้ นะครับ อ่าเป็น อ่ามีเพศจากกรรมสองฝ่าย ไม่ต้องแปลกใจนะครับไม่ต้องนั่งนึกด้วยเพราะว่ามันอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับหน้าที่เก้าครับ หน้าหน้าที่แปดหน้าที่เก้าเห็นไหมครับ มีทั้งหมดสิบเอ็ดจำพวกนะครับตั้งแต่ข้อสามลงมาเห็นไหมครับข้อสามมันเดาะนะครับมันเดาะคนเถยสังวาสผู้เขาเรียกดีรถีเดรัจฉาน เดรัจฉานในที่นี้หมายถึง พวกอมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นะครับ พวกอมนุษย์อะที่มันมีร่างกายคล้ายมนุษย์อย่างเงี้ยนะครับเช่นพวกนาคพวกท้าวสักกะอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ผู้ฆ่ามารดาผู้ฆ่าบิดาผู้ฆ่าพระอรหันต์ผู้ข่มขืนภิกษุณีผู้ทำสังฆเภทผู้ทำโลหิตุบาทแล้วก็อุปโตพยัญชนก ทำไมถึงบอกว่าเป็นปาราชิกครับ เพราะบุคคลสิบเอ็ดจำพวกเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าอัพภัพพะบุคคลแต่ว่าบุคคลที่ ไม่ควรใช่ไหมครับมาไม่ควรที่จะบรรลุธรรมนะครับ นะไม่ควรที่จะบวชด้วยนะครับผู้เราบุคคลสิบเอ็ดจำพวกเหล่านี้เนี่ยห้ามบวชนะครับห้ามบวชแม้แต่เป็นสามเณรก็ไม่ได้นะถ้าเป็นมันเดาะนะครับมันเดาะเป็นคนเถยสังวาสพวกนี้ มันเดาะคืออะไรนะครับ โอ้โหไหนพูดแล้ว เอาไงดี นะ อยากฟังละเอียดไหมครับ มันจริงๆมันจะไปซ้ำคาบกันนะ บุคคลสิบเอ็ดจำพวกนี้เรียกว่าอภัพพบุคคลนะครับผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะ บันเดาะจะมีทั้งหมดห้าจำพวกนะครับ หนึ่งอาสิตะบันเดาะนะครับ เอาพูดหัวข้อก่อนหนึ่งอาสิตะสองอุสูยะสามโอปกามิกะสี่ปักขะ ห้านปุงสกะ นะหนึ่งอาสิตะคืออะไร อาสิตะคือบันดอที่จะสำเร็จความใคร่ได้ก็ด้วยการอมองคชาตของผู้อื่นนะครับนี่บันดอพวกแรกนะครับ อุสุยะก็คือบันดอที่สำเร็จความใคร่ด้วยการ แอบดูเขาสำเร็จทำอาชาจารกันอะแอบดูเขาเสพเมถุนกันครับพวกที่สามโอปกามิกะคือบันดอที่ถูกตัดไข่ออกแล้วนะครับตัดลูกอัณฑะออกไปแล้วนะครับ ข้อสี่ปักขะคือบันดอที่เป็นบันดอเฉพาะข้างแรม นะครับเฉพาะข้างแรมที่เป็นบันดอนะข้างขึ้นเป็นผู้ชายปกติ ข้อห้านปุงสกะบันดอที่ไม่มีภาวะรูปนะครับคือไม่มีไม่มีภาวะรูป ภาวะรูปจะมีสองอย่างถ้าเรียนอภิธรรมนะครับหนึ่งอิทธิภาวะสองปุริสภาวะนะครับบันดอเนี่ยถ้าเป็นนปุงสกะเนี่ยจะไม่มีภาวะรูปนั้นนะครับในขณะปฏิสนธิ นะ แต่ที่บันดอห้าประเภทนี้ที่ห้ามบวชจริงๆแล้วเนี่ย ห้ามแค่ สามประเภทหลังนะครับถ้าอสิตะ ที่ว่า อมองคชาตผู้อื่นน่ะกับอุสุยะนะครับข้อที่ ดูเขา ร่วมอาชาชากันแล้วก็จะสำเร็จความใคร่ได้เนี่ยไม่ห้ามบวชนะครับ แล้วสามพวกหลังก็เช่นเดียวกันนะครับห้ามบวชจริงแต่ว่าข้อปักขะบันดาข้อปักขะเนี่ยที่เป็นบันดาเฉพาะข้างแรมเนี่ยจะห้ามเฉพาะข้างที่เป็นบันดาคือข้างแรม ถ้าข้างขึ้นเป็นผู้ชายก็บวชได้นะครับก็บวชได้ ฉะนั้นจะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเห็นกระเทยบวชกันเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นกระเทยข้อหนึ่งข้อสองเนาะเราคิดอย่างนี้นะครับก็เลยบวชกันได้ นะแต่ถามว่าเหมาะสมหรือเปล่าก็ก็ดูเอาได้นะครับดูได้เองได้นะครับว่าเหมาะหรือเปล่านะครับ อย่าง เนี่ยบุคคลเนี่ยนะครับถ้าเป็นบันดอกข้อโอปกามิกะคือถูกถอนไข่นะครับ พูดพูด เข้าใจได้นะครับพูดอย่างนี้นะไม่น่าจะหยาบเนาะนะครับถูกตัดลูกอัณฑะดีกว่านะถูกตัดลูกอัณฑะออกไปแล้วนะครับ นี่พวกนี้นะครับแม้เราจะเป็นผู้ชายมาก่อนนะเป็นผู้ชายมาก่อนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับแต่เรามีอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้ลูกอัณฑะถูกตัดออกไปนะครับเรากลายเป็นบันดานะครับ นะถ้าเกิดเพศชายเรามีการเปลี่ยนแปลงเรากลายเป็นบันดานะครับเรียกว่าโอปกามิกะบันดานะครับดังนั้นต้องรักษาให้ดีนะครับนะ ถูกไหมครับอ่า คราวนี้ ผู้ที่เป็นบันดาเนี่ยเป็นต้นเนี่ยนะครับบวชไม่ได้นะครับถ้าพวกผู้ที่ห้ามบวชนะหรือพวกที่เป็นโอปกามิกะถูกตอนหรือว่าพวกที่เป็นนักปรุงสกะที่มีมีภาวะรูปตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับบวชไม่ได้ถึงคนไม่รู้ว่าท่านเป็นก็เลยบวชเข้ามาได้นะครับก็บวชไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นภิกษุนะครับพวกนี้ บวชก็บวชไม่ขึ้นบวชเป็นสามเณรก็ไม่ได้บวชเป็นภิกษุก็ไม่ได้นะครับถ้าเป็นบันดาที่ห้ามบวชนะ เสยสังวาสก็หมายถึงพวกที่ ไปลักเพศนะครับลักสังวาสแล้วก็ลักทั้งสองอย่าง โอ้โหข้ออธิบายทั้งนั้นนะครับแต่อธิบายไม่ได้ตอนนี้เวลามันน้อยนะครับ รอฟังในช่วงต่อไปในช่วงอุปสมบทดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์นพพรจะอธิบายแต่ละข้อให้ฟังนะครับ ข้อห้าผู้ไอ้ข้อสามคือผู้เข้ารีดเดรัจฉีนะครับก็คือเข้ารีดเดรัจฉีนั้นที่เป็นภิกษุอยู่นะครับสมมติยกตัวอย่างให้ฟังกรณีหนึ่งนะครับชีเปลือยภิกษุต้องการจะเป็นชีเปลือยนะครับเป็นพวกนิครนพวกไม่นุ่งผ้านะครับเลยแก้ผ้าไปเลยแล้วก็ไปอยู่สำนักของนิครน โดยตัวเองไม่ได้สึกไปก่อน อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้เข้ารีดเดรัจฉีนะครับไม่สามารถบวชใหม่ได้นะครับพวกนี้ บวชใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นผู้อาภัพในศาสนานี้แล้วนะครับบวชไม่ได้ สี่ครับคนเดรัจฉานก็คือพวกอมนุษย์ทั้งหลายอะไรนะครับแม้แต่ท้าวสักกะก็ห้ามบวชนะครับพวกเทวดาต่างๆ พวกนาคพวกครุฑเนี่ยห้ามบวชนะครับ ข้อห้าก็ผู้ฆ่ามารดานะครับผู้ฆ่ามารดาเนี่ยชัดนะครับหกผู้ฆ่าบิดาเจ็ดผู้ฆ่าพระอรหันต์แปดผู้ข่มขืน ภิกษุณีนะครับ หมายถึงข่มขืนภิกษุณีเนี่ยนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้า หมายถึงภิกษุณีเขาไม่ยอมนะครับข่มขืนจะเป็นผู้ที่ห้ามบวชเลยนะครับแต่ถ้าภิกษุณียินยอมเนี่ยไม่เป็นนะครับนะภิกษุณียินยอมไม่เป็นนะ ข้อเก้าครับผู้ทำสังฆเภทก็คือทำสงฆ์ให้แตกกันนะครับ คือทำผู้ก็เป็นอัปภาพบุคคล ผู้ทำสังฆเภทได้เนี่ย ถามว่าโยมทำสังฆเภทได้ไหมครับ คฤหัสถ์ทำได้ไหม ไม่ได้นะครับเฉพาะภิกษุนะถึงทำได้ สังฆเภทไม่ใช่เพียงแค่การยุยงภิกษุให้แตกกันนะครับ จะมีวิธีการอยู่นะครับรอติดตามในสังฆาทิเศษนะครับเดี๋ยวอาจารย์สมบูรณ์จะบรรยายให้ฟังนะครับสิบครับผู้ทำโลหิตบาทก็คือทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตใช่ไหมครับสิบเอ็ดก็อุปโตพระชนกที่พูดไปแล้วว่ามีเพศจากกรรมสองฝ่ายนะครับเวลากำหนัดในหญิงเพศชายปรากฏเพศหญิงซ่อนเร้นกำหนัดในชายเพศ หญิงปรากฏเพศชายซ่อนเร้น ดีไหมครับ เสพทั้งสองฝ่ายเลย นะไม่ดีนะครับพวกนี้ห้ามบวชนะดังนั้นอย่าไปปรารถนานะครับตรงนี้ นะ โอ้ยดีจังเลยได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอภัพพบุคคลนะครับห้ามบวช ดังนั้นก็บุคคลพวกนี้เนี่ยจึงจัดเป็นปาราชิกสิบเอ็ดจำพวกด้วยประการฉะนี้ คือปาราชิกก็คือผู้พ่ายแพ้จากศาสนาคือไม่สามารถจะอยู่ในศาสนาคืออยู่ในเพศภิกษุได้นั่นแหละนะครับปาราชิกเนี่ย บุคคลสิบเอ็ดจำพวกนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นปาราชิกได้โดยอ้อมเหมือนกัน คือไม่ได้บวชแต่แรกแล้วอะ คือเรียกว่าปาราชิกบวชไม่ได้แต่แรกอยู่แล้ว พอเข้าใจไหมครับหลวงพ่อนะครับ บวชไม่ได้แต่แรกอยู่แล้วจึงเรียกว่าเป็นปาราชิกได้นะครับสิบเอ็ดจำพวกเหล่านี้มีบัณฑะเป็นต้นเนี่ย แล้วก็ข้อ ที่ต่อมานะครับสิบเก้านะข้อที่ยี่สิบครับปาราชิกของนางภิกษุณีผู้ปรารถนาเป็นคฤหัสถ์แล้วสึกไปนะครับ ภิกษุณีเนี่ยถ้าสึกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถจะบวชใหม่ได้นะครับ ภิกษุที่สึกไปเนี่ยเทียบเท่ากับภิกษุที่อ่าภิกษุณีที่สึกไปจะเทียบเท่ากับภิกษุที่ ต้องอาบัติปาราชิกเลยนะครับไม่ต่างกันเลย อ่านให้ฟังกันดีกว่า ภิกษุณีนะครับ คือมันจะแบ่งท่านจะแบ่งไว้สี่อย่างอ่ะนะสี่อย่างนะครับ คือผู้บอกสละสิกขาสี่จำพวกนะครับเดี๋ยวลองฟังดูก็ดีนะครับในคัมภีร์ปุราณฎีกานะครับกังขาวิตรณีปุราณฎีกา จะพูดถึงบุคคลสี่จำพวก คือ หนึ่งผู้บอกสละสิกขา นะ ไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพนะครับ คือถ้าเกิดหมายถึงภิกษุที่บอกสละสิกขาไปแล้วผมพูดเดี๋ยวค่อยฟังก่อนดีกว่าเนาะหนึ่งนะครับผู้บอกสละสิกขาแล้วก็ไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพสองผู้ไม่บอกสละสิกขาถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ สามผู้บอกสละสิกขาแต่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ สี่ผู้ไม่บอกสละสิกขาและไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพคืออะไรครับ คือ ยังมีสิทธิ์ใช่ไหมครับยังมีสิทธิ์ต้องรักษาสิกขาบทอะไรเป็นต้นอยู่ใช่ไหมยังไม่เป็นการสึกอะพูดง่ายๆนะยังไม่เป็นการสึกยังเป็นภิกษุบริบูรณ์อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพพวกแรกนะครับผู้บอกสละสิกขาแต่แล้วก็ไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพเนี่ย หมายถึงกรณีที่ภิกษุนั้นภิกษุตามปกติทั่วไปเนี่ยบอกสละสิกขาไป พอบอกสละสิกขาปุ๊บก็จะเป็นผู้ที่ไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าสละสิกขาไปแล้วนี่พวกแรกนะครับ พอทันนะ บอกสละสิกขาไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพหมายถึงภิกษุทั่วไปที่ บอกลาสิกขาแหละนะครับก็จะเป็นผู้ที่พอบอกลาสิกขาปุ๊บก็จะเป็นผู้ไม่ใช่ภิกษุแล้ว คือไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพอีกต่อไปแล้ว สองผู้ไม่บอกสละสิกขาถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพนะครับ หมายถึงกรณีที่ภิกษุปกตินะครับที่ยังไม่ได้สละสิกขาคือพวกเราเนี่ยแหละ คือไม่มีการบอกสละสิกขาด้วยแล้วก็ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพอยู่ด้วย ชัดไหมครับเราไม่ได้บอกสละสิกขาเราก็เลยถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพอยู่นะครับสามผู้บอกสละสิกขาแต่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ เออนี่คิดได้ไหมครับตรงนี้ บอกสละสิกขาไปแล้วครับแต่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ ตรงนี้นะครับหมายถึงภิกษุณีนะครับที่บอกสละสิกขาไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถอดเพศออก ภิกษุณีสึกไม่ได้นะครับ พูดอย่างนี้เลยก็ได้นะ คือภิกษุณีไม่มีการกล่าวสึกสึกไม่ได้ที่นี่หมายถึงไม่มีการกล่าวคำสึกเช่นภิกษุไม่มีการบอกว่าสิกขังปัจจักขามิกิหีติมังทาเรถะอย่างนี้ไม่มีนะครับ การสึกของภิกษุณีนั้นจะเหมือนกับการสึกของสามเณร นะ สามเณรจริงๆแล้วไม่มีบอกนะครับว่าต้องไปสิกขังปัจจักขามิไม่มีนะครับ วิธีการสึกของสามเณรจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถถอดเพศออกได้นะครับถอดเพศออกแล้วก็ ยินดีเพศคฤหัสถ์ นะแต่บอกอุปัชฌาย์ก่อนนะครับ บอกอุปัชฌาย์ผมจะสึกแล้วนะแล้วก็ถอดเพศออกยินดีเพศคฤหัสถ์เนี่ย ก็เป็นการสึกของสามเณรได้แล้วนะครับ คือยอมรับว่าตัวเองเป็นคฤหัสถ์แล้วในขณะนั้นไม่ใช่สามเณรนะครับก็เป็นการสึกได้แล้วนะครับภิกษุณีก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีการบอกสละสิกขานะครับ แต่เป็นการสึกยังไงวิธีการสึกของภิกษุณีก็คือ คือแม้จะพูดสละสิกขาไปนะแต่ยังไม่ถอดเพศออกอ่ะ ก็ยังชื่อว่าเป็นผู้เป็นภิกษุณีอยู่ นะครับจะสึกก็ต่อเมื่อมีการถอดเพศออกแล้วนะครับไม่มีความอะไรในผ้ากาสายะที่ยังใช้อยู่เลยเนี่ยนะครับเนี่ยถึงจะเรียกว่าเป็นการสึก นะครับแล้วภิกษุณีสึกแล้วพิเศษอย่างหนึ่งสึกแล้วบวชไม่ได้ บวชได้ทีเดียวนะครับ ภิกษุณีเนี่ยสึกแล้วห้ามบวชนะครับ ต่างจากภิกษุเองไหมภิกษุบวชสึกบวชสึกตั้งหลายครั้งได้นะครับเว้นแต่ต้องปาราชิกใช่ไหมครับถึงห้ามบวชพระ แต่ภิกษุณีเนี่ยแม้สึกตามแม้จะมีการถอดผ้าสึกไปตามปกติไม่ได้ต้องปาราชิกอะไรเลยครับก็ห้ามบวชนะครับห้ามบวช นี่เขาเรียกว่าผู้บอกสละสิกขาแต่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพคืออย่างนี้นะครับหมายถึงภิกษุณีที่บอกสละสิกขาไปแต่ไม่ได้ถอดเพศออก ข้อสี่ครับผู้ไม่บอกสละสิกขาแล้วก็ไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ นะครับ หมายถึง ทันไหมผู้ไม่บอกสละสิกขาด้วยแล้วก็ไม่ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพด้วยนะครับหมายถึงภิกษุณีเนี่ยที่หมดเยื่อใยในผ้ากาสายะแล้วคือในผ้าจีวรแล้วเนี่ยนุ่งห่มผ้าอย่างคฤหัสถ์เป็นต้น มีการเปลื้องผ้าออกแล้วนะครับ นั้นนี่ก็เป็นวิธีการฝึกของภิกษุณีเขานะครับว่าจะไม่ต้องมีการบอกสละสิกขาแต่จะเป็นการเปลื้องผ้า จีวรเป็นต้นออกนะครับแล้วก็มานุ่งผ้าอย่างคฤหัสถ์แทนเนี่ยเป็นการสึกของภิกษุณี เพราะเหตุที่ภิกษุณีพอสึกแล้วไม่สามารถจะบวชได้อีกนั่นแหละ การสึกของภิกษุณีเช่นนี้นะครับที่ว่าการถอดผ้าออกเป็นนุ่งผ้าคฤหัสถ์แทนนี่แหละจึงจัดเป็นปาราชิกโดยอนุโลมได้อีกข้อหนึ่ง นะครับเพราะว่าสึกแล้วบวชไม่ได้ไงเห็นไหมครับ สงสัยประเด็นนี้ไหมครับ สงสัยผ่านนะนะยี่สิบแล้วนะครับปาราชิกยี่สิบประเภทแล้ว ต่อมาอนุโลมปาราชิกอีกสี่นะครับปาราชิกโดยอนุโลม ทำไมถึงบอกว่าอนุโลมเพราะอะไรเพราะว่าปาราชิกปกติจะมีการทำกับทำเป็นคู่ใช่ไหม เมถุนธรรมนะครับแปลว่าธรรมของคนคู่ใช่ไหมครับคนคู่หนึ่งคือหญิงชายที่เหมือนกันนะครับด้วยราคะจิตนะครับมีจิตที่เป็นราคะกุ้มรุมเหมือนเหมือนกันแล้วก็เสพเมถุนกันใช่ไหมครับเรียกว่าเมถุนธรรมนะแต่ในอนุโลมปาราชิกสี่นี้นะครับจะเป็นกรณีที่ทำอยู่รูปเดียวอยู่คนเดียวแล้วก็หรือว่าทำอีกฝ่ายแหละแต่อีกฝ่ายไม่รู้เรื่อง นะครับ คือกรณีอะไรนะครับกรณีแรกคือหนึ่ง ภิกษุผู้มีองคชาตยาว นะโอ้โหสาเกิดมีมีองคชาตยาวน่าจะดีใช่ไหม มีผลเสียอีกนะครับ องคชาตยาวยังไม่เป็นปาราชิกนะครับเดี๋ยวโอ้ผมเป็นองคชาตยาวปาราชิกแล้วมั้งเนี่ยนะครับ องคชาตยาวที่จะเป็นปาราชิกนี้นะครับต้องหมายถึงองคชาตยาวแล้วเอาปากของตัวเองเนี่ยไปอมองคชาตนั้นด้วย ถึงจะเป็นปาราชิกนะครับคือตอนที่ตัวเองเป็นภิกษุอยู่เนี่ย เอาปากไปอมองคชาตของตัวเองอ่ะ เพราะมันยาวแหละมันเลยก้มอมถึงนะครับนี่ก็เป็นปาราชิกโดยอนุโลมข้อหนึ่งนะครับ ทันไหมนี่อนุโลมเพราะอะไรเพราะไม่มีการเสพกับผู้หญิงไง เสพอยู่คนเดียวนะครับทำอยู่รูปเดียว สองครับผู้มีหลังอ่อนภิกษุผู้มีหลังอ่อนนะครับก็เช่นเดียวกันองคชาตปกตินั่นแหละแต่ว่าหลังอ่อนก็สามารถก้มลงไปอมองคชาตตัวเองได้นี่ก็เป็นปาราชิกเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องสึกนะตรงนี้ พวกนี้ไม่ได้แค่หลังอ่อนแค่องคชาตยาวจะเป็นปาราชิกนะ ย้ำตรงนี้นะครับว่าต้องมีการทำสิ่งเหล่านี้มีการไปอมองคชาตก่อนถึงจะเป็นนะครับ สามภิกษุผู้อมองคชาตของผู้อื่น อันนี้ในแบบมันไม่มีนะในแบบคือภิกษุต้องคือในแบบปาราชิกตรงๆเนี่ยภิกษุต้องไปเสพกับผู้อื่นทำองคชาตตัวเองไปเสพกับผู้อื่นใช่ไหมครับตามแบบในปาราชิกข้อหนึ่งอ่ะ เอาองคชาตตัวเองไปเสพกับปากของผู้อื่นใช่ไหมหรือว่าจากทวารหนักทวารเบาใช่ไหมครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยคือภิกษุไม่ได้เอาองคชาตตัวเองไปทำไงครับจึงไม่จัดว่าในปาราชิกข้อหนึ่ง จัดเป็นอนุโลมปาราชิกแยกออกมาอีกต่างหาก ภิกษุใช้ปากเนี่ยไปอมองคชาตของผู้อื่นก็เป็นปาราชิกโดยอนุโลมนะครับข้อที่ข้อข้อที่สาม ข้อสี่ภิกษุผู้นั่งทับองคชาตของผู้อื่น นี่ก็เช่นเดียวกันเพราะตามแบบปาราชิกข้อหนึ่งต้องหมายถึงภิกษุเอาองคชาตไปทำเข้ากับมรรคใดมรรคหนึ่ง แต่นี้ภิกษุไม่ได้เอาองคชาตตัวเองไปทำนะครับไปนั่งทับองคชาตผู้อื่น นะครับ นั่งทับนี่เข้าใจได้ไหมครับ นั่งทับองคชาตผู้อื่นนะฮะ น่าจะเข้าใจเนาะนะครับไม่ต้องชัดเจนกว่านี้แล้วนะครับ <laughs> ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ประเภทด้วยประการราชนี้นะครับ อ้าวใครสงสัยไหมครับ คือปาราชิกในที่นี้หมายถึงว่า ห้าหมวดนั่นแหละเอาตามอย่างนี้ไปก่อนนะครับว่าห้าหมวด เพราะฉะนั้นปาราชิกเหล่านี้จึงมีทั้งหมดยี่สิบสี่ประเภทนะ อ่าใครสงสัยลองถามดูครับในปาราชิกยี่สิบสี่ประเภทครับ ไม่มีเลยนะครับ